มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนทีนี้ครับประเด็นร้อนวันนี้นะครับผมก็จะนำเสนอเรื่องราวที่ผมนำเสนออย่างต่อเนื่องเป็นกรณีศึกษาที่ผมติดตามมานานก็เรื่องราวของทางด้านมีนายทุนนี้เข้าไปรุกที่ <coughs> สาธารณะนะครับและต่อมาทางด้าน พัทยาเองก็เข้าไปฟ้องต่อศาลนะครับศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์นะครับตอนนี้พิพากษาไปเรียบร้อยศาลฎีกาพิพากษาไปเรียบร้อยนะครับบอกว่าเป็นฝ่ายผิดจะต้องมีการรื้อถอนแต่ว่าทางด้านผู้ประกอบการซึ่งเป็นนายทุนนี้ครับก็ยังไปขอให้ศาลปกครองคุ้มครอง นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะหมดสิทธิ์หมดเวลาของการคุ้มครองนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ยังไม่ถอนออกยังไม่รื้อถอนครับ ทางด้านพัทยาเองก็ลำบากใจมากทีเดียวนะครับในเรื่องนี้คงจำได้บ้านสุขาวดีนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ผมนำเสนอมาอย่างต่อเนื่องเราไปดูกันนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับล่าสุดนี้ครับโดยทางด้านท่านนายกนะฮะพัทยาเองก็ย้ำนะฮะบอกว่าจะต้องรื้อให้ได้ครับแต่ดูเหมือนว่าคนที่เป็นเจ้าของบ้านจะไม่เชื่อนะฮะจะไม่เชื่อนะฮะเจ้าที่เองก็อึดอัดหาเรอละครับลำบากใจมากทีเดียวครับนะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับจากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์บอกว่ายังดื้อครับบ้านสุขาวดีไม่ให้เจ้าที่เมืองพัทยาเข้าตรวจสอบอาคารประเมินค่ารื้อถอนอ้างมีสิทธิ์ ทางด้าน อ้างมีสิทธิ์ทำได้เหมือนกันครับนี่จากทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับ เป็นการรายงานข่าวเมื่อวานนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าในกรณีที่นะครับ ไม่อยากให้เกิดขึ้นอย่างนี้อยู่ที่เมืองอุบลเราเลยนะครับ ในกรณีที่เมืองพัทยาได้ส่งเจ้าที่สำนักงานการช่างเมืองพัทยาเข้าทำการเปิด เข้าทำการปิดหมายคำสั่งตามความผิดของพรบควบคุมอาคารเพิ่มเติมอีก2อาคารภายในบ้านสุขาวดีอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่2พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับประกอบไปด้วยอาคารคสลขนาด5ชั้นในพื้นที่ประมาณ193คูณ220เมตรครับพร้อมปิดหมายตามคำสั่งที่คอควาย3นะครับเพื่อให้ระงับการก่อสร้างและก็ดัดแปลงอาคารคอควาย4เพื่อห้าม ใช้อาคารหรือว่ายินยอมให้บุคคลใช้อาคารที่อาจจะเป็นอันตรายและก็ค10นะครับเพื่อให้ดำเนินการยื่นคำร้องขอรับใบอนุญาตก่อสร้างดัดแปลงหรือว่ารื้อถอนหรือว่าเคลื่อนย้ายอาคารครับ โดยระบุว่ามีอาคารบางส่วน พื้นที่กินเข้าไปในพื้นที่ดินสาธารณะริมทะเลครับในขณะที่ตามกฎหมายควบคุมอาคารแล้วนะครับอาคารขนาดใหญ่จะต้องมีการกันแนวเขตของขอบที่ดินโดยรอบในระยะ6เมตรซึ่งเบื้องต้นเจ้าที่ได้ขึงแผ่นผ้ากันแนวเขตไว้เป็นหลักฐานครับ ส่วนอาคารที่ 2 เป็นอาคารคสล.สูง 6 ชั้นครับขนาด 35 คูณ 92 ซึ่งได้มีการปิดหมายตามคำสั่งนะครับค3ค4และก็ค9เพื่อให้ยื่นคำร้องโดยทำการปิดประกาศไว้และก็ได้ขึงแผ่นผ้าพลาสติกครับแสดงสัญลักษณ์เพื่อเป็นหลักฐานนั้นล่าสุดครับนายเกียรติศักดิ์ศรีวงชัยรองปลัดเมืองพัทยาพร้อมด้วยนายเกียรติศักดิ์คงเขียวนะครับแม่ชื่อเกียรติศักดิ์เหมือนกันคนหนึ่งเป็นรองปลัดนะครับคือนายเกียรติศักดิ์ศรีวงชัยอีกคนหนึ่งเกียรติศักดิ์คงเขียวครับ เป็นนายตรวจเขตสำนักงานการช่างเมืองพัทยาพร้อมกับเจ้าที่สำนักงานการช่างเมืองพัทยาและก็เจ้าที่กิจการพิเศษเข้าไปตรวจสอบอาคารทั้งสองหลังของบ้านสุขาวดีซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำของอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ เข้าไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อประเมินราคาค่ารื้อถอนหลังจากได้ที่ปิดคำสั่งต่างๆจนครบกำหนดและก็ไม่มีการคัดค้านแต่ประการใดครับรวมทั้งไม่มีการอุทธรณ์คำสั่งต่อเจ้าที่เมืองพัทยาแต่อย่างใดโดยทางด้านนายเกียรติศักดิ์เผยบอกว่าการลงพื้นที่บ้านสุขาวดีในวันนี้ครับเป็นการดำเนินงานตามขั้นตอนของกฎหมายเพื่อสำรวจตัวอาคารทั้ง2จุดว่ามีบริเวณแนวเขตของการรุกล้ำที่สาธารณะและมีการก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตอย่างไร เพื่อทำการรื้อถอนอาคารและก็ประมาณค่ารื้อถอนก่อนจะมีการแจ้งให้แก่เจ้าของอาคารรับทราบและก็ทำการหาผู้รับจ้างมาเข้าดำเนินการต่อไปครับ ทั้งหมดนี้นะครับทำไปโดยได้รับนโยบายจากนายสนธยาคุณปลื้มครับนายกเมืองพัทยาให้ดำเนินการเรื่องดังกล่าวอย่างจริงจังและก็ให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายด้วยส่วนการตรวจสอบในครั้งนี้ก็ดำเนินการตามอำนาจเจ้าหน้าที่ของนายตรวจเขตที่มีในการเข้าตรวจสอบบริเวณพื้นที่ที่มีการก่อสร้างตามพรบควบคุมอาคารซึ่งในครั้งนี้มีตัวแทนจากบ้านสุขาวดีมาแจ้งไม่ให้เข้าไปสำรวจในอาคารโดยอ้างว่ามีสิทธิ์ที่จะไม่อนุญาตให้ดำเนินการได้ครับนั่น ยังดื้อแพ่งอีกนะครับ ดังนั้นเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายเจ้าที่เมืองพัทยาจึงได้ลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรเมืองบางละมุงครับเพื่อเป็นหลักฐานเรื่องของการถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าไปตรวจสอบอาคารดังกล่าวซึ่งฝ่ายกฎหมายของเมืองพัทยาจะได้หารือกับอำเภอบางละมุงเพื่อดำเนินการต่อไปครับ ทางด้านเอกชนเองก็ดื้อนะครับดื้อทั้งที่คำสั่งต่างๆของศาลก็ออกมาครบถ้วนแต่ว่าก็ยังดื้อนะครับมีการขอให้ศาลปกครองคุ้มครองนะครับ เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนครับเจ้าที่ก็ได้เพียงแค่ไปติดป้ายพลาสติกการเข้าไปใช้บริการพื้นที่นะครับนะฮะจะเข้าไปตรวจสอบก็ทางนู้นก็บอกว่าตัวเองก็สามารถที่จะห้ามได้เหมือนกันครับนี่เป็นอย่างนี้ครับ ทางท่าน รองปลัดเมืองพัทยาเองก็ให้สัมภาษณ์ด้วยสีหน้าก็อิดราอาใจแล้วครับ เดินหน้าถอยหลังลำบากครับเรื่องนี้ครับเพราะว่าเป็นการก่อสร้างที่เรียกว่ารุกที่สาธารณะครับไม่เป็นไปตามกฎหมายนะครับก็อาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่ทราบนะครับ ซึ่งเป็นการรุกที่สาธารณะอุบลเราก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมีเหมือนกันฮะที่มีการก่อสร้างแล้วก็มีการรุกที่สาธารณะคือไม่เป็นไปตามกฎหมายนะครับแต่ก็ยังมีคน กล้าไปฟ้องร้องแต่ประการใดทางด้านเจ้าที่เองก็บอกว่าต้องมีผู้เสียหายบุคคลที่3ไปร้องนะครับจึงจะสามารถดำเนินการได้ทั้งที่เจ้าที่เองก็อาจจะเห็นตามตาเห็นอยู่ทนโทษแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ประมาณนี้ครับนะฮะ นี่ฮะเจ้าที่เองก็ชี้นะฮะมีการติดหมายศาลนะครับติดคำสั่งของเทศบาลอย่างชัดเจนแต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้ครับ นี่ก็เป็นความดื้อแพ่งของฝ่ายเอกชนฝ่ายนายทุนก็ลงทุนไปเยอะนะครับลงทุนไปเยอะและก็สวยงามด้วยนะครับสวยงามด้วยแต่ว่าอย่างว่าผิดกฎหมายนะครับพอผิดกฎหมายก็จำเป็นนะครับต้องเคารพกฎหมายครับ ถ้าเผื่อเรารู้ว่าผิดกฎหมายตั้งแต่แรกก็ไม่ควรที่จะไปก่อสร้างแต่ประการใดครับ นี่ก็เป็นประเด็นร้อนประเด็นแรกครับแต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีเครื่องยนต์ร้อนนะครับมีปัญหาเรื่องราวของเครื่องยนต์มีเรื่องปัญหาเรื่องราวของรถยนต์ไปนี่ฮะอุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธนะครับ ซึ่งเขาเองก็เป็นอู่แต่ว่าให้บริการนะครับเทียบเท่ากับศูนย์บริการเครื่องมือครบครันทันสมัยมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายมีห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านมีลิฟต์ยกรถกว่า11ลิฟต์ทีมงานช่าง 20-30 คนอุปกรณ์ครบครันทันสมัยช่างมีการ upskill ฝีมืออย่างต่อเนื่องหนักเบาเราซ่อมได้ทุกอาการครับไปเลยนะฮะอุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธครับมั่นใจและก็สบายใจได้ครับ ในราคาที่ย่อมเยาวกว่าศูนย์บริการถึง 30% นะครับย้ำเลยนะฮะในราคาค่าบริการที่ย่อมเยาวกว่าศูนย์บริการถึง 30% อุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธหัวใจพร้อมที่ให้บริการครับและก็รวมทั้งยังมีการรับติดตั้งนะครับอุปกรณ์แก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG นะครับติดตั้งตรวจสภาพออกใบรับรองการติดตั้งโดยพร้อมสรรพและก็รวมทั้งการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็เพิ่มความปลอดภัยแก่รถของคุณนะครับตอนนี้มีโชว์รูมให้คุณสามารถที่จะเลือกอุปกรณ์หรือว่าชิ้นส่วนอะไหล่ระดับโลกได้เลยนะครับที่อุบลเซอร์วิสครับ ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ ตอนนี้ทางด้านกรมทางหลวงเองก็ฝากข่าวมานะครับสืบเนื่องจากว่ากรมทางหลวงจะมีการก่อสร้างทางลอดต่างระดับ2ชั้นด้วยกัน2จุดก็คือที่สี่แยกดงอู่พึ่งและก็สี่แยกวนารมครับ นะฮะแล้วก็ในเดือนพฤษภาคมนี้เขาก็จะมีการ ขุดอุโมงค์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาเองก็อยากจะให้ผู้ฟังนะครับผู้ฟังผู้ชมนี้ไปศึกษาทางเบี่ยงทางเลี่ยงเพื่อที่จะมาจากศรีเกษยโสอำนาจเลี่ยงอย่างไรเบี่ยงอย่างไรจึงจะเกิดความสะดวกในการเข้าตัวเมืองอุบลหรือว่าถ้าเผื่อท่านออกจากตัวเมืองจะต้องออกอย่างไรไปศรีสะเกษไปยโสไปอำนาจไปตราการจึงจะเกิดความสะดวกครับเขาจะมีป้ายปักบอกเป็นระยะระยะไปและท่านเองก็สามารถที่จะไปศึกษา QR Code นะครับจากทางด้านแฟนเพจ Clean Radio ได้ครับนะไปได้เลยนะครับถ้าเผื่อเข้าไปแล้วเขาจะมีป้ายปักนะครับไม่ว่าจะเข้าบ้านท่าบ่อบ้านดำพระหรือว่าถามใหญ่มีป้ายบอกเป็นระยะระยะไปมั่นใจเลยนะฮะตอนนี้กรมทางหลวงเองก็คำนึงถึงความสะดวกรวดเร็วของการสัญจรในระหว่างของการก่อสร้างซึ่งจะใช้เวลาในการก่อสร้างนี้ประมาณ3ปีด้วยกันนะครับ3ปีด้วยกันถ้าเผื่อก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะเป็นทางลอดต่างระดับ2ชั้นที่สวยที่สุดในภาคอีสานครับนี่อดีตรัฐมนตรีท่านก็ว่าอย่างนี้ครับนะฮะก็คือท่านอดีตรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมคนก่อนครับ